จริงไหมครับพี่อ่วมครับเขาบอกว่าพี่อ่วมเนี่ยเป็นเหมือนกับศิษย์เป็นศิษย์ของท่านขุนพันธ์เลยเป็นศิษย์รักเลย
ธรรมดานี่แหละ
คือฆราวาสธรรมดาแต่ทำไมผู้คนเขานับถือ เลื่อมใสเหมือนกับพระเกจิองค์หนึ่ง
ครับ
ในบางวันบางเช้าที่บ้านพักของท่านมีพระเกจิ
มาขอเรียนวิชา
มานั่งรอ
นั่งรอขอเรียนวิชา
ถามว่า ผมผมกลัวไหม ผมได้ยินหัวใจผมเต้น
โอ้โห
เปิดพอเห็นวงจรเนี่ยในใจเนี่ยนะแค้นก็แค้นว่ามึงเอากันอย่างนี้เฉยโอ้โห ถ้าไม่ใช่ปาฏิหาริย์มันระเบิดไปแปดนาทีแล้ว
ใช่
องค์พ่อเนี่ยเขาก็ยื่น มีดหมอประจำตัวท่านเนี่ยคมกริบเนี่ยยาวขนาดเนี้ย
ครับ
ให้ผมฟันเนอะ มีดหักก็หักไปเลย
เอาอันนี้เต็มสุดแรงเกิดเลย
ครับแล้วก็พอฟันเสร็จ ท่านก็ชี้มาที่ปืนผม
ว่า
ลูกไฟด้วย
ยิงได้
ให้หญิง
วันนี้เราได้รับคำชวนจากพี่นัทแฟนพันธ์แท้จตุคามรามเทพให้มาร่วมงานพุทธาเทวาภิเษกองค์จตุคามรามเทพลอยองค์ที่วัดคลองท่อมจังหวัดกระบี่ซึ่งวัตถุประสงค์การจัดสร้างก็เพื่อสมทบทุนสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ ในงานบุญใหญ่ขนาดนี้มูมหานิยมพลาดไม่ได้ล่ะครับก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวความเป็นมาของวัดจากพระอาจารย์วิชาญเจ้าอาวาสแล้วในงานผมยังได้พบกับผู้สร้างตำนานถือผ้ายันผืนเดียวกู้ระเบิดในภารกิจที่ใครๆก็เรียกว่า Mission Impossible
และการสร้างวัตถุมงคลท้าวจตุคามรามเทพด้วยเหตุผลสามประการเท่านั้นที่จะสร้างคือหนึ่งเพื่อแผ่นดินเพื่อมาตุภูมิแผ่นดินเกิดใต้ลมพระโพธิสมภาร สองเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสถาพรสืบไป สามเพื่อความสุขร่มเย็นของพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านเพียงสามประการเท่านั้น
งานนี้นอกจากท่านจะเป็นผู้อ่านโองการในพิธีเทวาภิเษกแล้วท่านยังให้โอกาสโกบอยพิตะบอยสเกาพินัทแฟนพันธ์แท้และผมวามมูมหานิยมได้พูดคุยเล่าเรื่องราวความขลังของผ้ายันผืนนั้นเราไปฟังเรื่องราวจากปากของท่านกันดีกว่าครับพลตำรวจโทสมชาย อ่วมถนอม
พี่นัทครับตอนนี้เราอยู่กับเขาเรียกเจ้าพิธี
ครับ จำ
ทางคฤหัสถ์นะ ท่านสมชาย อ่วมถนอมครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ
มีใครอยากรู้อะไรบ้างอ่ะ
โอ้โห
<laughs> คนนี้นะสามวันสามคืนคุยไม่จบจริงไหมครับพี่อ่วมครับเขาบอกว่าพี่อ่วมเนี่ยเป็นเหมือนกับศิษย์เป็นศิษย์ของท่านขุนพันธ์เลยเป็นศิษย์รักเลย
เอาเป็นว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ผมมีโอกาส ได้รับใช้ท่าน
ครับ
ใน พิธีการพิธีกรรม ของการสร้างหลักเมืองและพระหลักเมืองจตุคามรามเทพ
ครับ
แต่ในชีวิตการทำงานนั้นห่างไกลกันเยอะไม่ทันไม่ทันห่าง
อายุราชการไม่ทันกัน
ครับห่างห่างกันไม่เห็นฝุ่นก็ศึกษาหนึ่งก็คือผมไม่ใช่คนใต้
เป็นคนนครปฐมนะพี่
คนนครปฐม
ใช่
ครับ ออกจากนครปฐมครั้งแรกเนี่ยมานครศรีธรรมราช
แล้วก็ไม่ได้กลับนครปฐมอีกเลย
และไม่ได้กลับอีกเลยครับผมก็ศึกษาเบื้องต้นว่า ทางใต้ โดยเฉพาะนครศรีธรรมราชเนี่ย คือใคร อะไรเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
อืม
หนึ่งก็คือพระบรมธาตุ
ครับ
อันนี้เรารู้จักกันทั่วโลก
อืม
ทั้งประเทศแล้ว
ครับ
พระเกจิ มากมาย
อืม
แต่บุคคลที่น่าสนใจ
คือฆราวาสธรรมดานี่แหละ
คือฆราวาสธรรมดาแต่ทำไมผู้คนเขานับถือ เลื่อมใสเหมือนกับพระเกจิองค์หนึ่ง
ครับ
ในบางวันบางเช้าที่บ้านพักของท่านมีพระเกจิ
มาขอเรียนวิชา
มานั่งรอ
นั่งรอขอเรียนวิชา
โอ้โห
เซอร์ไพรส์ไหมครับ วิถีราชการนะครับแล้วก็กลับมาเป็นรองผู้บังคับการที่นคร
ที่นครศรีธรรมราช
อื
ในบั้นปลายของท่านขุนพันธ์
ม ครับ
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ท่านก็ถึงแก่อนิจกรรม
ครับ
ผมเหมือนถูกส่งมาดูแลงานพระราชทานเพลิงศพของท่าน
เป็นผู้ดูแลมูลนิธิราชเดช
ครับ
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 และเป็นผู้สร้างรูปหล่อ
ครับ
ครับแล้วทราบมาว่ารูปหล่อจริงๆเนี่ยปัจจุบันมีแค่สององค์นะฮะ ถูกไหมฮะ
คือถ้าถ้าเป็นลักษณะอนุสาวรีย์สำหรับสาธารณชน
ใช่
ครับ
กราบไหว้เคารพเนี่ย
ครับ
แห่งเดียว
อย่างเดียว
ที่
หน้าบก.ภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
หน้าโรงพักอ่ะโรงพัก
โอ้โหหน้าโรงพัก
นั่นแหละ
ตรงข้ามซอยราชเดชคือบ้านท่าน
ตรงข้ามบ้านท่านเลย
บ้านท่าน
ครับก็เป็นขนาดเท่าตัวจริง
ได้รับเกียรติยกย่องเป็นปูชนียบุคคล
ครับ
แห่งเมืองนครศรีธรรมราช
อืม
ที่อยากบอกคนที่สองที่ผมอยากเจอก็คือ พี่สมชายท่านสมชายอุดรหนอมเพราะอะไรเพราะว่า
อ่า
หลักฐานเขาชัดเจนว่าในขณะปี
ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยหลักเมืองยังไม่ได้ตั้งเนี่ย
อืม ครับ
ลงข่าวหน้าหนึ่งว่า
อ่า
เป็นนายตำรวจคนเดียวที่ใส่กางเกงวอร์มชุดนอน
ครับ อ่าฮะ
แล้วเอามีดโกนโกนหนวด
ฮะ
ไปกู้ระเบิดเมืองนครด้วยผ้ายันผืนเดียว
เกิดอะไรขึ้นครับวันนั้นพี่อมครับ
คือ ตอนนั้นผมกลับจาก ทำงานใน ในภาคสนามในป่านะ
ครับ
ยุคนั้นยังเป็นยุคคอมมิวนิสต์อยู่ก็กลับมาพักที่ที่แฟลตหลังบก.นะครับหลังโรงพักนะประมาณเที่ยงคืนร้อยเวรก็วิทยุแจ้งประสานว่าพบวัตถุต้องสงสัยอยู่ในกล่องในลัง
ครับ
ตั้งอยู่ที่ด้านหลังศาลากลาง ติดกับศาลากลางช่วยไปพิสูจน์ให้หน่อย
ครับ
เราก็บอกร้อยเวรว่าพี่ไม่มีเครื่องมือเลยนะมีแต่มือจริงๆนะ
ครับ
ใบมีดโกนใบเดียวก็ไป
ใบมีดโกนใบเดียว
ก็เลยต้องไปเหรอครับ
เพราะเราไม่มีเครื่องมือนะครับ
ไม่มีตอนนั้น
วันนั้นคือใบมีดโกนใบเดียว
เอ้ยแล้วแล้วพี่
ครับร้อยเวรขอร้องมาแล้วก็ไปดูไปดูพิจารณาก็เรามองไม่เห็นเราเห็นตะลังเขาผนึกเรียบร้อยเราก็ใช้วิธีทดสอบแบบลูกทุ่งนะเชือกก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีไม่ได้เตรียมอะไรเลยไปขโมยตัดสายสายโทรศัพท์
อืม
สายเคเบิลโทรศัพท์
อืม
ขโมยตัดที่ศาลากลาง
เพื่อจะมามัดลังก่อนแล้วหลบที่มุมตึกแล้วกระชากให้ลังมันล้ม
นั่นนะ ให้เคลื่อนที่ให้มันพลิกให้มันอะไรก็ได้ให้มัน
จะได้รู้ว่า
อ่า
เคลื่อนที่
มันเป็นระบบถ่วงแบบประหลอดหรือไม่
อืม
อ๋อ
พี่คิดดูดิพี่คิดดู
เป็นการเช็ค
อ
เป็นการเช็คก่อน
โอ้
ืม
ครับ
เช็คก่อน
อ่ะ
เอ้ามันไม่ระเบิดอ่ะ
อ่า
สบายใจไประบบหนึ่งระบบนี้อันตรายมาก สองเลยทำไงก็ใบมีดโกนเนี่ย
ครับ
ก็ค่อยๆกรีดทีละนิด
ต้องมานั่งกรีดกล่องอะ
กี่กล่อง
ครับ
ครับ
พรวดเดียวไม่ได้ค่อยๆกรีดเพื่อดูทีละชั้นว่า
อ่า
ว่ามีสายไฟอยู่หรือเปล่าพี่
ว่ามีสายไฟมีแผ่นฟอยล์เขาซ้อนซ่อนอะไรไว้มากมาย
อืม
หรือเปล่า
ครับวันนั้นเนี่ยวันที่ตัดสินใจไป
หัวใจครับ
อยากทราบคาถาจริง
ผมได้รับการบอกเล่าจากองค์พ่อแล้ว
อืม
ว่ามีว่ามีลูก
รู้ล่วงหน้าแล้ว
มีลูกไฟลงกลางเมือง
อืม
แต่ผมแปลไม่ออก
ครับ
เอ่อไม่มีใครแปลได้
แปลไม่ออก
คือ ท่านให้พยัญผืนหนึ่งมา
แล้วก็มีพยัญผืนหนึ่ง
แล้วบอก
ที่ติดตัวไปในวันนั้นเหรอครับ
ใน
ครับ
ก่อนก่อนรู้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 นะประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมครับ
เพราะยัง ไม่มีวัตถุมงคลอื่นใดที่สร้างขึ้นมา
ยังไม่ได้สร้างเลยยังไม่มีการสร้างวัตถุมงคล
ไม่มีมีพยัญ
พยัญดวงเมือง
ถามว่า ผมผมกลัวไหม ผมได้ยินหัวใจผมเต้น
โอ้โห
เข้าใจเลย
เข้าใจเลย
เนี่ยผมผม
โอ้คนลุก
เออผม
พอเปิดพอเห็นวงจรเนี่ยในใจเนี่ยนะแค้นก็แค้นว่ามึงเอากันอย่างนี้เฉย
คือเล่นเต็มที่เลย
มึงเอาเต็มที่มึงไม่ใช้เทปเลยเหรอมึงต่อโดยการบัดกรีอ่ะ
อืม
อ๋อ
มึงเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
คืองานประณีตงาน
ชัวร์
อืม
ประณีต
นะฮะ ที่สำคัญ มึงวางกูสี่ดอกเลยเหรอ คือดอกหนึ่งด้านสองได้ สามสี่มันได้หมด
อืม
แปลว่าชนวนทั้งหมดสี่ดอก
สี่ดอกแบบกันเหนียวพอผมเห็นวงจรเนี่ย ผมรู้ ผมทำได้ แต่พอ ไปเห็นหน้าปัด โอ้โห ถ้าไม่ใช่ปาฏิหาริย์ มันระเบิดไป แปดนาทีแล้ว
ใช่
คุณผู้ชมครับความหมายคือหน้าปัดนี่คือเวลาเขา
หมายความว่า
มันระเบิดไปแล้ว
ดาวลงมาเรื่อยๆ
มันระเบิดไปตอนที่พี่อ่วมกรีดกรีดกล่องแล้วมันระเบิดไปแล้วจริงๆมันระเบิดไปแล้วนี่คือปาฏิหาริย์ที่ทำให้
มันระเบิดไปแล้ว มันชนแล้วเข็มนาฬิกามันชนแล้ว หลักฐานทั้งหมด อุปกรณ์วงจรทั้งหมดเนี่ยผมห่อไปให้อาจารย์ผม สรรพวุฒิกรุงเทพ ที่เป็นอาจารย์ผม
อาจารย์
ออกไปให้
อาจารย์ดูอาจารย์จะได้ไปสอนเขาต่อ
ฮะ
อืม
แกก็ถาม
อ่วมมาทำไม
มึงกู้ไปได้ยังไง กูไม่กู้แล้วแบบนี้กูไม่เอา
เออไม่มีใครกู้ได้พี่คือมันจบแล้วจริงๆ
เออ ถ้าเห็นปั๊บเนี่ย ผู้รู้เนี่ยจะต้องรีบเพ่นให้เร็วที่สุด
อืม
เพราะไอ้ที่มันฝนอยู่เนี่ยไม่รู้มันจะถึงเนื้อเมื่อใด ปาฏิหาริย์
เนาะ
อืม
ต้องบอกก่อนว่า
เพราะทักไว้ก่อนแล้ว
จริงเนาะ
ต้องบอกองค์พ่อบอกล่วงหน้าว่า
ครับ ผู้ที่บอกไว้วันนั้นน่ะเป็นเป็นโกผ่องที่ประทับทรงนะ
คือโกผ่องที่ประทับทรงองค์พ่อ ใช่ใช่
ครับ
เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิดว่า
ใช่ใช่
เออ
เออใครเป็นคนพูดโกผ่องเนี่ยท่านเป็นผู้ที่ประทับทรงองค์พ่อจตุคาม
มาบอกยังไงอะไรยังไง ใช่ ในในเวลานั้น
อ่าแล้วก็มาบอก
ใช่
พี่อ่วม
เรียกเข้ามาเป็นการส่วนตัวแล้วก็เขียนยันให้
ครับ
ในในพระยันตะกีแล้วก็บอกเอาเอาไว้เอาพระยันเป็นผืนเดียวอ่ะ
และในยุคนั้นไม่มีเครื่องรางอะไรเลย
ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำวัตถุมงคลครับก็ปีสองเก้าไม่ได้วัตถุมงคลเริ่มปีสามศูนย์
ไม่มีไม่มียังยัง วัตถุมงคล ชิ้นแรก ที่พ่อทำเนี่ยคือผ้ายันสิบสองบาทสีเหลืองๆแค่นี้
ครับเล็กๆครับพยันดวงเมือง
ผ้ายันผืนนั้นยังอยู่ไหมครับ
เก็บไว้ตอนนี้ติดตัวเป็นเป็นเป็นพ่อ
อ่าเป็น
ติดตัวเจ๋งกว่าพยันนั้นอีก
อ่า
ผ้ายันผืนเนี่ย ผมก็เก็บซีลใส่ซองไว้อย่างดีเพราะว่า เลอะเลือน จากเหงื่อผมวันนั้น
อ๋อ
ใช่
พี่รู้ไหม เชื่อว่านะเท่าที่ผมรับทราบนะเป็นคนแรกและคนเดียวนะ ในบนแผ่นดินนี้
ครับ
ที่เคยเอามีดฟันองค์พ่อเอาดาบเนี่ยฟันองค์พ่อ
ทำไมอะพี่อวม
ฟันร่างของพ่อตอนนั้นไม่เชื่อไง
คือ ขอขมา คือ ผมเข้ามา ช่วยเหลือ การสร้างหลักเมืองนครเนี่ย องค์พ่อเนี่ยเขาก็ยื่น มีดหมอประจำตัวท่านเนี่ยคมกริบเนี่ยยาวขนาดเนี้ย
ครับ
อืม
คมกริบ
ขนขนนักแข้งได้ไปไป ชักออกมาแล้วก็ยื่น
แล้วพี่ทำไงต่อฮะ
ผมก็รับให้ผมเออ
อันนั้นประทับทรงแล้วนะ
ครับตรงนะ
อ่า
แล้วท่านพูดกับ
ผมถามให้ผมไปทำอะไร นิ่ง ให้ผมฟันเนอะ ไม่พูดนะปิดวาจาท่านพูดเลย ผมก็บอกบอกเอาพอส่งโรงพยาบาล
ลองก่อนลองเอาเบาๆสักทีนึงก่อน
เอาพอส่งโรงพยาบาลทัน
เออ
เออเอาส่งลงมาทัน
มหาราชมหาราชท่านเบ่งหลังให้
ปั๊บ
ก็ก็ เออมันเด้งนะ
เออ
เสื้อขาด
นะ
ไม่เข้าอ่ะครับ
ไหมครับเสื้อขาดไหม
ย่น
เสื้อย่น
แค่ย่นย่นนะ
ย่น อ่า ผมก็
ครั้งที่สอง
คืนนะ คืนนะ
ครับ
ท่านนิ่ง เอาอีก
อีกที
ก็บับโฟแฮนด์
อันนี้ น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
เต็มร้อย
ร้อย
คำว่า
โฟแฮนด์
เลยนะฮะ
โฟร์แฮนด์นี่
โฟแฮนด์
โอแฮนคือแบบนี้นะ
โอ้คืออย่างนี้ง้างง้าง
อืมโฟแฮนด์
อันนี้เต็มร้อยเลย
เต็มร้อย
ฮะ
ก็เด้ง
อือหือ
เด้งครับ มีทีหนึ่ง
สีสาม
แถมให้
สามที
อืม
ก็ มีดหักก็หักไปเลย
เอาเอานี้เต็มสุดแรงเกิดเลย
ครับ หลังจาก ออกทรงไปแล้วเนี่ยเสื้อตัวนั้นน่ะไม่ขาด
ครับ
แต่เสียไปเลย
โอ้โห
มันย่นแล้วก็พอฟันเสร็จ ท่านก็ชี้มาที่ปืนผม
ว่า
ลูกไฟด้วย
อ่าให้ลองยิงให้ยิงได้
อย่าบอกนะว่าให้
ให้หญิง
เนี่ยผมเนี่ยพูดประโยคนี้มาตลอด
โอ
ครั้งเนี้ยนี่เป็นครั้งแรกที่ได้ได้ยินจากปากผู้ที่จะลองยิงหลวงพ่อ
้
พี่ผมแล้วพี่ผมจะบอกแล้วพี่ผมยิงเลยเหรอ
ปืนก็บอกเนี่ย ท่านเป็นคนลงให้ ลงอักขระให้
อะฮะ
ครับ
เอาไว้ปราบเอาไว้ปราบ
คือจัดจ้านและเข้มขลังแน่เลย
ปั๊บ ก็สุดๆแล้ว
โอ้โฮ
ประการที่สองสอนด้วยเคล็ดวิชา
อืม
เออ
ถ้ามึงยิงใครไม่เข้ามึงต้องอย่างนี้สิ
ให้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
อา
มัน
ผมถึงบอกนี่ขนลุก
ผมก้มลงกราบ
ครับ
บอกเชื่อแล้ว
ก็ไม่กล้าแล้ว
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ยิงไม่ออก หรือว่ายิงออกแล้วไม่เข้า
ผมไม่ยิง
ไม่ยิง
ไม่ยิง
เพราะฟันเพราะฟันไปสามทีแล้วไงพี่
ไม่กล้ายิง
คือไม่
รู้แล้ว
ไม่ ไม่อยากที่จะพิสูจน์
คนเนี่ยถ้าจะท้าดวลกันเนี่ยดวลด้วยมีดเนี่ยเป็นสิ่งที่หวาดเสียว
ครับ
น่ากลัวที่สุด
ที่สุด
ใช่ครับ
เออ
ใช่
ถูกเลยครับ แล้วนี่ฟันไปถึง
ใช่
สาม ทีเนี่ย
คือทีแรก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีที่สามที่สุดแรงเกิด
อืม
ยังเด้งหมด
นะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ย ก็ ก็เลยเชื่อ แล้วก็ศรัทธามา
ก็ก็ จะพูดเชื่อก็
เอ็นเอียงเลยเอ็น
ต้องมากกว่า
มันเกินไปหรือ
เอียงแล้ว
เชื่อแล้ว
เปล่ามั้ง <chuckles>
เอ อมัน มีแนวโน้มว่าเออเข้าท่าเนี่ย
เออ เออ
<laughs>
พี่ขนาดอย่างนี้
ผมทำงานเนี่ย ทำงานใต้ดิน
ครับ
เครื่องแบบแต่งไม่เป็นนะ
ครับ
เข้าใจไหมมีเครื่องแบบไว้รับเสด็จ
ครับ
นอกนั้นไม่ได้แต่งอีกเลย
อืม
ผมทำงานผมเสี่ยง ท่านบอกวันนั้นผม เอาลูกโม่ไป
ครับ
ครับ
ในห้องพิธี
ครับ
ไปนั่งทำปกติรับใช้
อืม
ในเข่าด้านซ้ายนั่งอยู่ตรงนี้
อ่า
ท่านเห็น มึง เอาไปยิงใส่บ้านไอ้ ดีวะแล้วเอาปอกมาให้กู
อืม
บ้านอิทธิพล
อืม
ครับ
อืม
ผมยิงใส่เอามา เออ ใช้ได้ แล้วท่านก็ เหมือนฝังอาถรรพ์
ครับ
ปอกเนี้ย
อ๋อ
ท่านฝังไว้ในกระถางธูปข้างหน้านั้น
อ๋อ
แล้วก็บอกผมว่า ต่อให้มึงแต่งเครื่องแบบ ยิงกลางสี่แยกท่าวัง คนก็เห็นมึงเป็นคนอื่น
อืม
อื
อื
ม
ม
เข้าใจไหม
ชัดชัดเลย
ก็คือท่านทำอาถรรพ์คือคุ้มครองให้แล้ว
มาแล้ววันนี้ครับ ถามเรื่องเกี่ยวกับการสร้างวัตถุมงคล เนาะของที่วัดดีกว่าเจตนาในการจะสร้าง ที่มาที่ไปเป็นยังไงครับพี่อ่วมครับ
เรียนไปแล้วตอนบวงสรวงตอนอ่านโองการนะก่อนอ่านโองการว่าสามประเด็นที่พ่อ จะอนุมัติและยินดีด้วย
ยินดีในการสร้าง
หนึ่งเพื่อแผ่นดินเอาง่าย
เพื่อแผ่นดิน
ครับเพื่อแผ่นดิน
อืม
ๆสองเพื่อพระพุทธ
สืบศาสนา
บำรุงพุทธศาสนา
ศาสนา
ครับ
อืม
สามเพื่อพระสงฆ์นิกรสุจริตชน
นะ
อืม
ของพระองค์ท่าน
ครับ
ส่วนว่าจะแตกลูกย่อยไปเพื่อทำมาหากินอะไรหรือจนเป็นขอได้ไว้รับ
อ่า
อันนั้น
ท่านไม่ว่า
อันนั้นอันนั้นมันเป็นลูกที่แตกย่อยไป
อืม
เจตนาแรกต้องเป็นสามข้อนี้ใช่ไหม
ต้องสามข้อหลักนี้
อืมทีนี้อยากรู้เรื่องดำริของการจัดสร้าง พระธาตุเจดีย์
คุณเห็นไหมว่าด้านตะวันตกทะเลอันดามันของประเทศไทยเนี่ย
ครับ
ไม่มี ปูชนียสถานด้านศาสนาที่ยิ่งใหญ่หรือใหญ่โตเลย
ไม่มีฝั่งอันดามันเลย
อันดามัน
ไม่มี
ผมต้องการ สร้างสิ่งยึดเหนี่ยวเตือนใจผู้คน
ครับ
ไว้ว่าในยุคหนึ่ง ผมบอกไม่ถูกหรอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ปี
อืม
พ่อจตุคาม
ครับ
สร้างพระธาตุนครศรีธรรมราช
โอ
อืม
อืม้
ครับ
ฉะนั้นยุคนี้มานั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วไม่ต้องรำลึกอดีตชาตินะ
อันนี้เราบอกได้แน่ว่าเราเป็นคนร่วมสร้าง
อืมอืม
ร่วมสร้างตั้งใจไว้ว่ากี่ปีจะแล้วเสร็จครับ
อืม
คือพระคุยพระอาจารย์ว่าอยากปีหกเก้าอยากให้เสร็จ
อ๋ออีกสองปี
ครับ
อืม
จะมีอยู่สองสิ่งนะส่วนที่เป็นพระบรมธาตุพร้อมทั้ง
ครับ
มณฑป
ทั้งสี่ทิศ
สี่ทิศบริวารเนี่ยกับอีกส่วนหนึ่งคือเทวาลัย
ทั้งสี่
ซึ่งประดิษฐานเสาหลักชัยผมจะไม่ใช้คำว่าศาลหลักชัย เพราะมันจะสร้างความสงสัยกับคนช่างคิด
ครับ
เอ้าตรงนู้นก็มีไม่เหรอศาลหลักเมืองนี่ก็มีไอ้ตรงนู้นก็มีไป
กับเมือง
ผมเลยใช้คำว่าเทวาลัย
เทวา
อืม
พื้นที่ประมาณสามสิบไร่
ครับ
สำหรับเทวาลัย
ที่อะไรล้วนๆ
อืม
ครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่เลย
อ่าในนั้น
มา
แปลว่าแปลว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้เนี่ย
ตอบ ครับ
ครับ
ที่ที่จะออกในในวาระเนี้ยก็เป็นแค่เพียงหนึ่ง
ครับ
เส้นทางที่เราจะมี
ส่วนร่วม
ทุนในมาสร้าง
ใช่
ในการมาสร้างเทวาลัย
ถูก ครับ
สร้างเจมหาเจดีย์แห่งนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ครับ
วัตถุมงคลรุ่นนี้นี่มีมีรูปแบบแบบไหนบ้าง
รูปแบบเดียว
คือ
เอ่อองค์พ่อ ลอยองค์
รอยองค์
ลอย
เป็นขนาดไหนบ้าง
นักปลก นักปลกมีขนาดเดียวเลยครับ
ขนาดเดียวด้วย
ขนาดเดียวด้วยจะสร้างทั้งหมดกี่กี่กี่พิมพ์กี่เนื้อกี่กี่เนื้อกี่
อืม
พิมพ์หนึ่งพิมพ์เดียว
พิมพ์เดียว
อินเดีย
กี่เนื้อครับ
ครับ
เนื้อหนึ่งทองคำ
มีทองคำ
อ่า
ทองคำ แปดองค์
ครับ
ครับ
หมดแล้ว
ครับ
อืม
มหาชนวน
มาจำนวน
ครับ
มหาชนวนเนี่ยคือโลหะวัตถุสิ่งมีค่าที่ท่านพระอาจารย์เนี่ยเก็บได้ในขณะที่ปรับพื้นที่สร้างพระธาตุก็จะมีพวกเงินโบราณบ้างอะไรบ้างทองมี
อืม
ครับ
ครับ
สะเก็ดทองมีทองมีท่านก็เก็บไว้แล้วก็มาทำเป็น มหาชนวน
ครับ
เก้าสิบแปดองค์นะ
ครับ
สามจะเป็นเนื้อเงิน
ครับ
เงินเงิน
ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดองค์
อืม
สร้างน้อยน้อย
น้อยครับ
น้อยน้อยน้อย
สร้างน้อยมากนะ
เราสร้างเอง
สร้าง
โอ้
สร้างสร้างเจตนา
เราไม่ผ่านในทุนอะไรนะ
ครับ
ใช่วัดสร้างเอง
ครับ
วัดสร้างเลย
วัดสร้างเอง
สร้างเองครับ
อืม
แล้วก็จะไปนวโลหะ
ครับ
ครับ
นวโลหะเสร็จ ทองแดง
ครับ
ทองทิพย์
อืม
ครับ
อ่า
ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอเค
ขอบขอบคุณพี่โอมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับพี่โอมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ